สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ กับครูเสาวณีถาวรรัตนวณิชหรือครูแขกค่ะ เด็กๆคะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการหมุนกันค่ะ ที่มีมาตรฐานการเรียนรู้คือข้อ สองจุดสอง ตัวชี้วัดคือข้อ สองจุดสอง ม สองทับสาม ค่ะ ในเรื่องการหมุนนั้นเด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับหลักการและความสัมพันธ์ของการหมุน หลักการของการหมุนบนระนาบพิกัดฉาก สอง แสดงการหมุนของภาพผ่านเส้นสะท้อนโดยใช้หลักของการหมุน สาม แสดงการหมุนบนระนาบพิกัดฉาก และ สี่ เห็นคุณค่าและประโยชน์ของการนำความรู้เรื่องการหมุนบนระนาบพิกัดฉากไปใช้ค่ะ เด็กๆ คะ ในคลิปก่อนหน้าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนขนานและการสะท้อนกันมาแล้ว ครูแขกถามว่า เอ๊ะ เรายังมีการแปลงทางเรขาคณิต อีกแบบอื่นอีกไหมคะ เด็กๆ ช่วยครูคิดหน่อยสิคะ อ่า ถ้าคิดยังไม่ออก ตอนนี้ให้เด็กๆ มองรอบๆตัวเองนะคะ สังเกตดูว่าเด็กๆ สังเกตเห็นอะไรที่เคลื่อนที่บ้างคะ อ่า นักเรียนจะเห็นสังเกตเห็นการหมุนของพัดลมใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งการเปิดประตู หรือบางครั้งเด็กๆอาจจะสังเกตการหมุนของล้อรถยนต์ และสถานการณ์อื่นๆอีกมากมายใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าเราจะเรียกการเคลื่อนที่ในลักษณะนี้ว่าการหมุนค่ะ ตอนนี้ให้เด็กๆสังเกตจากภาพบนหน้าจอนี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นเต่า รูปเต่า เอ บี ตอนนี้ถ้าครูแขกให้เป็นรูปต้นแบบค่ะ จากนั้นรูปเต่า เอ บี หมุนรอบจุด P ค่ะจะได้เป็นรูปเต่า A prime B prime ซึ่งมีลักษณะเป็นอย่างไรกับรูปต้นแบบคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะได้รูปเต่า A prime B prime เป็นรูปที่ได้จากการหมุนรอบจุด P ที่มีลักษณะกลับหัวนั่นเองใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันค่ะ นักเรียนสังเกตดูรูปที่สองค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าถ้าตอนนี้ครูแขกมีรูปเต่า เอ บี ที่เป็นภาพต้นแบบใช่ไหมคะ ถามว่าตอนนี้ครูแขกมีเส้นสะท้อนอยู่สองเส้นคืออะไรคะ คือเส้นตรง แอล หนึ่ง และเส้นตรง แอล สอง ใช่ไหมคะ ตัดกัน จากนั้นถ้าครูแขกต้องการทำการสะท้อนรูปเต่า เอ บี ข้ามส่วนของเส้นตรงที่เป็นเส้นสะท้อน แอล หนึ่ง ถามว่าจะเกิดภาพสะท้อนที่รูปใดคะ ใช่แล้วค่ะ จะได้รูปเต่า A prime B prime เป็นภาพสะท้อนรูปเต่า เอ บี ข้ามเส้นสะท้อน แอล หนึ่ง นั่นเอง ในขณะเดียวกันค่ะ ครูแขกถามว่ารูปเต่า A double prime B double prime เป็นรูปเต่าที่เกิดจากการสะท้อนรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปเต่าที่เกิดจากการสะท้อนของรูปเต่า A prime B prime ผ่านเส้นสะท้อน แอล สอง นั่นเองค่ะ จากนั้นเด็กๆจะสังเกตเห็นว่ารูปเต่า A double prime B double prime เป็นรูปเต่าที่มีความสัมพันธ์กับรูปเต่า เอ บี หมุนรอบจุดตัดของเส้นสะท้อน แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นั่นเองใช่หรือไม่คะ เด็กๆทราบไหมคะว่าภาพที่เกิดจากการสะท้อนที่เกิดจากเส้นสะท้อนตัดกันตรงนี้เราจะเรียกว่าการหมุนนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ การหมุนที่เกี่ยวกับการกำหนดหรือการหาขนาดของมุมที่เกิดจากการหมุน จากภาพครูแขกถามว่าตอนนี้เรามีเส้นสะท้อนที่ตัดกันตอนนี้มีอยู่กี่เส้นคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรามีเส้นสะท้อนสองเส้นที่ตัดกันได้แก่เส้นสะท้อน แอล หนึ่ง และเส้นสะท้อน แอล สอง ค่ะ ตัดกันที่จุดใดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เส้นสะท้อนสองเส้นนี้ตัดกันที่จุด O ซึ่งเราจะเรียกว่าจุดหมุนนั่นเองค่ะ จากจุด A หมุนไปยัง A prime เป็นมุมขนาดเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ จากจุด A ไปยังจุด A prime จะหมุนไปขนาดของมุมซีตาและจากจุด A หมุนไปยังจุด A double prime เป็นมุมขนาดเบต้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างของการหมุนกันค่ะ จากรูปที่กำหนดให้เด็กๆพิจารณาส่วนของเส้นตรง แอล หนึ่ง และส่วนของเส้นตรง แอล สอง ที่เป็นเส้นสะท้อนที่ตัดกันที่จุด P นะคะ จากรูปค่ะ เราจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ผ่านเส้นสะท้อน แอล หนึ่ง จะเกิดภาพสะท้อนก็คือรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime ใช่หรือไม่คะ และในขณะเดียวกันค่ะ รูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime สะท้อนผ่านเส้นสะท้อน แอล สอง ค่ะ เกิดภาพสะท้อนคือรูปสามเหลี่ยม A double prime B double prime C double prime ดังนั้นเราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม A double prime B double prime C double prime ของเรา เป็นภาพที่เกิดจากการหมุนของรูปสามเหลี่ยม A B C รอบจุดหมุนก็คือจุด P นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตอนนี้เรามีรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะเด็กๆ เป็นภาพต้นแบบนะคะ จากรูปนะคะ ถ้าเราหมุนรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี รอบจุด P วางทับกับรูปสามเหลี่ยม A double prime B double prime C double prime สนิท ซึ่งหมายความว่ามุมทุกมุมของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี จะหมุนรอบจุด P เราจะเรียกจุด P ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของการหมุนค่ะ หรือจุดหมุนนั่นเองนะคะ และเรียกมุมที่หมุนไปว่าขนาดของการหมุน หรือขนาดของมุมที่หมุนนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ครูมีจุด A ค่ะ ทำการสะท้อนผ่านเส้นสะท้อนสองเส้นที่ตัดกันได้แก่เส้นสะท้อน แอล หนึ่ง แล้วก็เส้นสะท้อน แอล สอง ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าจุด A สะท้อนข้ามเส้นสะท้อน แอล หนึ่ง จะอยู่ที่จุด A prime ใช่ไหมคะ และในขณะเดียวกันจุด A prime สะท้อนข้ามเส้นสะท้อน แอล สอง ก็จะได้จุดพิกัด A double prime ใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะได้ว่าจุด A double prime เป็นจุดที่ได้จากการหมุนของจุด A นั่นเอง ในทิศตามเข็มนาฬิกาขนาดของมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สองค่ะ ในตัวอย่างที่สอง ตอนนี้ครูมีส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ และมีเส้นสะท้อนด้วยกันสองเส้นที่ตัดกันได้แก่เส้นสะท้อน แอล หนึ่ง และเส้นสะท้อน แอล สอง ตัดกันที่จุด P นะคะ จากนั้นส่วนของเส้นตรง เอ บี สะท้อนข้ามเส้นสะท้อน แอล หนึ่ง ก็จะได้ภาพที่ได้จากการสะท้อนคือส่วนของเส้นตรง A prime B prime นั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ส่วนของเส้นตรง A double prime B double prime เป็นภาพที่ได้จากการสะท้อนของส่วนของเส้นตรง A prime B prime ผ่านเส้นสะท้อน แอล สอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่า ส่วนของเส้นตรง A double prime B double prime เป็นภาพที่ได้จากการหมุนของส่วนของเส้นตรง เอ บี ในทิศตามเข็มนาฬิกา มุมที่ได้จากการหมุนคือมุม เอ พี เอ double prime และขนาดของมุมที่หมุนคือขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สังเกตได้จากการวัดนั่นเองนะคะ ต่อไปในตัวอย่างที่สามค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าตอนนี้ครูมีรูปต้นแบบอยู่ที่รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ใช่ไหมคะ และมีเส้นสะท้อนสองเส้นด้วยกัน ได้แก่เส้นตรง แอล หนึ่ง และเส้นตรง แอล สอง ตัดกันที่จุด P นั่นเองค่ะ ครูแขกถามว่า เอ๊ะ แล้วภาพที่ได้จากการหมุนของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ควรเป็นรูปสี่เหลี่ยมใดคะ ใช่แล้วค่ะ รูปที่ได้จากการหมุนรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ได้แก่รูปสี่เหลี่ยม A double prime B double prime C double prime D double prime นั่นเอง และเป็นรูปที่ได้จากการหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกาขนาดของมุมที่หมุนไปคือมุม บี พี บี double prime ซึ่งขนาดของมุมที่หมุนคือขนาดของมุม หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ จากความรู้ที่เรากล่าวมาข้างต้น การหมุนคืออะไร เด็กๆ สามารถสรุปได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ การหมุนเป็นการสะท้อนต่อกันสองครั้ง ผ่านเส้นสะท้อนที่ตัดกันนั่นเองค่ะ โดยมีสมบัติของการหมุนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ภาพที่ได้จากการหมุนกับภาพต้นแบบจะเท่ากันทุกประการ สอง จุดแต่ละจุดบนรูปต้นแบบที่เคลื่อนที่รอบจุดหมุนด้วยขนาดของมุมที่กำหนด สาม จุดหมุนเป็นจุดคงที่นั่นเองนะคะ เด็กๆ คะ ลำดับต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการหมุนบนระนาบพิกัดฉากกันค่ะ จากรูปนะคะ เป็นภาพที่ได้จากการหมุนบนรูปต้นแบบรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะ ครูแขกถามว่าภาพที่ได้จากการหมุนรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ได้แก่ภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ได้แก่ภาพรูปสามเหลี่ยม A double prime B double prime C double prime นั่นเองนะคะ A แล้วภาพที่ได้จากการหมุนเกิดจากจุดหมุนที่จุดใดคะ ใช่แล้วค่ะ จุดหมุนของเราคือจุด P นั่นเองค่ะเด็กๆ และจากรูปเป็นการหมุนในลักษณะแบบใดคะ แบบตามเข็มนาฬิกาหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการหมุนแบบตามเข็มนาฬิกานั่นเอง และในขณะเดียวกันค่ะ เส้นสะท้อน แอล หนึ่ง และเส้นสะท้อน แอล สอง เราจะเปรียบได้กับแกนใดเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เส้นสะท้อน แอล หนึ่ง แทนแกน y และเส้นสะท้อน แอล สอง เราจะแทนแกน x นั่นเองค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะเด็กๆ จุดที่สมในกันของรูปต้นแบบ และภาพที่ได้จากการหมุน ขนาดของมุมที่ผ่านจุดหมุนมีขนาดกี่องศาคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะได้ว่ามีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองค่ะ จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ เราจะได้ว่าการหมุนบนระนาบพิกัดฉาก เป็นการหมุนโดยใช้จุดหมุนที่เกิดจากแกน x และแกน y ตัดกันที่จุดศูนย์ศูนย์นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะแทนแกน y ด้วย แอล หนึ่ง และแทนแกน x ด้วย แอล สอง นั่นเองค่ะ จุดสมในกันของรูปที่เกิดจากการหมุนจะมีขนาดของมุมที่จุดหมุนซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ จากภาพค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นว่ารูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นรูปต้นแบบ สะท้อนผ่านเส้น แอล หนึ่ง จะเกิดภาพใดคะ ใช่แล้วค่ะ จะเกิดภาพรูปสามเหลี่ยม P prime Q prime R prime นั่นเอง และในขณะเดียวกัน รูปสามเหลี่ยม P prime Q prime R prime สะท้อนผ่านเส้นสะท้อน แอล สอง จะเกิดภาพรูปสามเหลี่ยม P double prime Q double prime R double prime ค่ะ ให้ N เป็นจุดหมุน ขนาดของมุมของการหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกาขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ หมุนไปในตำแหน่งของรูปสามเหลี่ยม P double prime Q double prime R double prime นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ตอนนี้เป็นรูปต้นแบบใช่ไหมคะ ถ้าสะท้อนผ่านเส้นสะท้อน แอล หนึ่ง จะเกิดภาพรูปสี่เหลี่ยม A prime B prime C prime D prime ใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันค่ะ รูปสี่เหลี่ยม A prime B prime C prime D prime ถ้าสะท้อนข้ามเส้น แอล สอง จะเกิดภาพรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จะเกิดภาพรูปสี่เหลี่ยม A double prime B double prime C double prime D double prime นั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าตอนนี้ให้ P เป็นจุดหมุน ขนาดของมุมของการหมุนในทิศทวนเข็มนาฬิกาขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี หมุนไปอยู่ในตำแหน่งของรูปสี่เหลี่ยม A double prime B double prime C double prime D double prime นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่างกันค่ะ จุด A มีจุดพิกัดอยู่ที่จุดพิกัดลบห้าสอง จุด B มีจุดพิกัดอยู่ที่ลบสองสอง จุด C มีจุดพิกัดอยู่ที่ลบหนึ่งหกค่ะ เขียนภาพที่ได้จากการหมุนของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี รอบจุด O ตามเข็มนาฬิกาขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ เอ๊ะ เวลาทำเราจะทำอย่างไรนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้ครูแขกมีรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะ มีจุด A อยู่ที่จุดพิกัดลบห้าสอง จุด B มีจุดพิกัดอยู่ที่ลบสองสอง และจุด C มีจุดพิกัดอยู่ที่ลบหนึ่งหกค่ะ ตอนนี้จะให้เขียนภาพที่ได้จากการหมุนของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี รอบจุด O ในทิศตามเข็มนาฬิกาขนาดของมุม เก้าสิบ องศากันค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ จากรูปค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นประผ่านจุดพิกัดจุด A มายังจุด O ค่ะ จากนั้นเราใช้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของการหมุนนะคะ หมุนจุด A ในทิศตามเข็มนาฬิกาขนาดมุม เก้าสิบ องศาค่ะ ซึ่งเราจะได้จุด A prime โดยที่ระยะของ เอ โอ จะเท่ากับระยะของ โอ A prime นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆลากเส้นประผ่านจุดพิกัดจุด B มายังจุด O ค่ะ โดยใช้ O เป็นจุดศูนย์กลางของการหมุนค่ะ หมุนจุด B ในทิศตามเข็มนาฬิกาขนาด เก้าสิบ องศา ซึ่งเราจะได้จุด B prime โดยที่ระยะของ บี โอ จะเท่ากับระยะของ โอ B prime นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ จุดสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นผ่านจุดพิกัดของจุด C มายังจุด O ค่ะ โดยใช้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของการหมุนค่ะ หมุนรอบจุด C ในทิศตามเข็มนาฬิกาขนาดของมุม เก้าสิบ องศา เราจะได้จุด C prime โดยที่มีระยะของ ซี โอ เท่ากับระยะของ โอ ซี prime นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime เป็นภาพที่ได้จากการหมุนของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี รอบจุด O ในทิศตามเข็มนาฬิกาขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ เด็กๆ คะ จากความรู้ที่เราได้เรียนกันมาก่อนหน้านี้ เด็กๆ คิดว่าเราสามารถสรุปเกี่ยวกับเรื่องการหมุนได้อย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ การหมุนเป็นการสะท้อนต่อกันสองครั้ง โดยผ่านเส้นสะท้อนที่ตัดกันนั่นเองค่ะ ซึ่งสมบัติของการหมุนคือ ภาพที่ได้จากการหมุนกับภาพต้นแบบย่อมเท่ากันทุกประการนั่นเองนะคะ สอง จุดแต่ละจุดบนรูปต้นแบบเคลื่อนที่รอบจุดหมุนด้วยขนาดของมุมที่กำหนดนั่นเอง และ สาม จุดหมุนเป็นจุดคงที่นั่นเองนะคะ ซึ่งการหมุนบนระนาบพิกัดฉากจะเป็นการหมุนที่ใช้จุดหมุนที่แกน x และแกน y ตัดกันที่จุดพิกัด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ซึ่งเราจะแทนแกน y ด้วย แอล หนึ่ง และแทนแกน x ด้วย แอล สอง นั่นเอง จุดสมในกันของรูปที่เกิดจากการหมุนจะมีขนาดของมุมที่จุดหมุนเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันค่ะ กิจกรรมของเราวันนี้คือ ตอนนี้ครูมีส่วนของเส้นตรง เอ บี มีจุดพิกัด A อยู่ที่จุดพิกัด ลบห้าหนึ่ง และจุดพิกัด B อยู่ที่จุดพิกัด ลบสามสี่ ค่ะ จงเขียนภาพที่ได้จากการหมุนของรูป ส่วนของเส้นตรง เอ บี รอบจุดกำเนิดในทิศทวนเข็มนาฬิกาขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ ตอนนี้ครูแขกมีช้อยให้นะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆลองคิดก่อนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้คำตอบตรงกับข้อใดคะ A ภาพที่ได้จากการหมุนในทิศทวนเข็มนาฬิกาขนาด เก้าสิบ องศา ของส่วนของเส้นตรง เอ บี อยู่ที่จุดใดคะ ครูแขกได้ตรงจุดนี้ค่ะ ในข้อที่สามคือจุด A prime อยู่ที่จุดพิกัด ลบหนึ่ง ลบห้า B prime อยู่ที่จุดพิกัด ลบสี่ ลบสาม เดี๋ยวเราไปดูแนวคิดกันนะคะ จากภาพค่ะ ภาพต้นแบบของครูตอนนี้จุด A อยู่ที่จุดพิกัด ลบห้า หนึ่ง จุด B อยู่ที่จุดพิกัด ลบสาม สี่ ค่ะ ถ้าเราต้องการหมุน เราจะเริ่มหมุนที่จุด A กัน โดยเราจะลากเส้นประเริ่มจากจุด A ไปยังจุดกำเนิดคือจุดพิกัด ศูนย์ ศูนย์ กันค่ะ จากนั้นใช้จุดพิกัด ศูนย์ ศูนย์ วัดขนาดของมุม เก้าสิบ องศาในทิศทวนเข็มนาฬิกาค่ะ และมีระยะเท่ากับส่วนของเส้นตรง A ศูนย์ ไปยังส่วนของเส้นตรง ศูนย์ A prime เราจะได้ระยะทางเท่ากันตรงนี้นะคะ เราก็จะได้จุด A prime ของเราอยู่ที่จุดพิกัด ลบหนึ่ง ลบห้า นั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกันเราจะหมุนจุด B ซึ่งจุด B ของเราอยู่ที่จุดพิกัด ลบสาม สี่ ค่ะ จากนั้นเราจะลากส่วนของเส้นตรงจากจุด B มายังจุดพิกัด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ จากนั้นวัดระยะให้มีความยาวเท่ากัน ขนาดในทิศทวนเข็มนาฬิกาขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ เราจะได้จุดพิกัด B prime อยู่ที่จุดพิกัด ลบสี่ ลบสาม นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะได้ส่วนของเส้นตรง A prime B prime เป็นภาพที่ได้จากการหมุนในทิศทวนเข็มนาฬิกาขนาด เก้าสิบ องศานั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะจากกันในคลิปนี้ครูแขกอยากจะให้เด็กๆทุกคนประเมินตนเองว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้มีอะไรบ้าง เด็กๆได้รับความรู้มากน้อยเพียงใด และมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เราเรียนในวันนี้ เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรค่ะ ถ้านักเรียนสามารถตอบได้ แสดงว่าเราได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ข้างต้นแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ